สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเรามา2คลิปนะครับมาคลิปที่2นะครับเนาะ พอดีเมื่อคลิปก่อนนะที่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะครับเนาะ ผมลงไว้ตั้งแต่ถ่ายไว้ตอนทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มเมื่อวานแล้วก็โหลดคลิปอะไรเสร็จนะครับ แล้วมัน เหมือนมันขึ้นแบบว่ารอ อัปเดตอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเหมือนแบบ รอยืนยันอะไรเงี้ยว่าแบบผิดกฎ YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับมันนานไม่มีนะผมก็เลยลบ คลิปออกแล้วผมมาลงเมื่อเช้านะครับ มันรออัปเดตสถานะนานมากเลยนะครับก็เลยมาลงเมื่อเช้านะครับ ก็ โอเคนะครับอันนั้นก็คือเป็นของเมื่อวานไปอันนี้เป็นของวันนี้นะครับเนาะ เป็นนะครับพระกริ่งดีดน้ำมนต์นะครับเนาะหลวงพ่อเขียนนะครับวัดสำนักขุนเณรนะครับนี่นะครับ ก็เป็นพระกริ่งดีดน้ำมนต์นะครับเนาะหลังเลข9นะครับเนาะนะครับ ก็ถ้าคนเล่นพระนะพวกนี้นะเนาะ ถ้าคนเล่นพระหลายๆคนนะครับก็เฮ้ยอะไร กิ่งอย่างนี้เล่นเป็นของเจ้าคุณนรนะครับเนาะ ที่เรารู้ๆกันนะครับเนาะวันนี้นะครับผมจะมา แบบ แยกความต่างนะครับกับของเจ้าคุณนรนะครับเนาะ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับฟังนะครับนะที่ผมเล่นหานะพวกนี้นะครับผมจะมาแยกความต่างนะครับเนาะ ก็คือ มาศึกษาด้วยกันนะครับเนาะนะครับ ก็นี่นะครับดูก่อนนะพวกนี้นะครับนะดูเป็นพิมพ์ ก็เหมือนของเจ้าคุณนรนั่นแหละนะครับเนาะ ของหลวงพ่อเขียนนะครับเนาะสร้างปี06นะครับเนาะของเจ้าคุณนรเล่นกันปีเล่นกันเป็นปี13นะครับเนาะผมว่าคือเจ้าคุณนรล้อพิมพ์ของหลวงปู่เขียนนะครับเนาะคือในความคิดผมนะครับแต่เขาจะมีความต่างนะครับเนาะ อันนี้ผมจะมาแยกความต่างให้เพื่อนๆพี่นะครับ ได้รับฟังกันนะครับเนาะก็ดูก่อนนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูนะครับเนาะอันนี้เป็นกิ่งของเจ้าคุณนรนะครับเนาะออกวัดบางกระโจมนะครับปี13นะครับนะครับดูมีหน้าหลังแล้วก็ ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังนะครับเนาะ นะครับดูก่อนนะครับ โอเคนะครับนะพอดูแล้วนะครับเนาะ เราก็มาดูของนะครับของเจ้าคุณนรกันบ้างนะครับเนาะที่ สไตล์ผมนะครับเล่นพระก็ เอาที่เขาเล่นหาสากลนะเพื่อนพี่นะเล่นหาสากลก็มีซื้อขายตามกลุ่มตามเว็บทั่วๆไปนั่นแหละเพื่อนพี่นะเนาะ เล่นหาสากลไม่ใช่ว่า นะครับคุยกันอยู่แค่ในกลุ่มในก้อนนะเพื่อนพี่ไม่ใช่นะครับในเว็บในกลุ่มในเพจอะไรก็ต้องเล่นหาสากลทั่วๆไปนะครับเนาะอันนี้คือความสากลนะครับไม่ใช่อยู่ในกลุ่มในก้อนในกวนอะไรนะไม่ใช่นะพวกนี้นะ อันนั้นก็คือเล่น อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะสากลมันก็ต้องเล่นไปทั่วนะครับเนาะ ก็ดูนะครับเห็นไหมครับพิมพ์นะครับเนาะเนี่ยหน้า หลังนะครับเห็นไหมครับเลข9เหมือนกันนะครับนะดูหน้าหลังนะครับนะ เห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะมีขนาดแบบคือเว็บพระเนี่ยนะเพื่อนๆนะครับเนาะเขาจัดเป็นแบบ ขึ้นทำเนียบรุ่นเลยนะครับเนาะเขาหาข้อมูลนะครับเนาะคือเว็บเนี่ยเขาหาข้อมูลมาทำ มา ให้ความรู้คนนะครับเห็นไหมครับ ดูหน้านะครับเนาะ ดูหลังนะเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเนาะ หลังเห็นไหมครับดูเปรียบเทียบไปด้วยนะเพื่อนๆนะครับจะได้ เข้าใจง่ายนะครับเนาะเห็นไหมครับ06คุณพี่ดูเนื้อหานะครับนะครับแท้ดูง่ายอ่ะ <laughs> นะครับต้องดูพิมพ์ แล้วก็ดูเนื้อหานะครับไหนไหมครับด้านหลังนะครับนะเห็นไหมครับ ปุ่มเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมครับปุ่ม นะครับผมว่าน่าจะเป็นตำหนิในพิมพ์นะครับแบบ พอขึ้นหุ่นเทียนนะเพื่อนๆนะครับเขาต้องมีแบบนะเพื่อนๆนะแบบเพื่อที่จะแกะหุ่นเทียนให้เหมือนกันนะครับนะ นี่นะครับ จะมีบล็อกนะเพื่อนๆนะมีบล็อกประกบแบบทำหุ่นเทียนนะครับเนาะปุ๊บนะครับมันก็เป็นตำหนิเห็นไหมครับไอ้เม็ดๆนะครับข้างหลังเนี่ยนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็ดูนะครับเลขกงเลข9นะครับนะดู นะครับ ก็ดูเสร็จเห็นไหมครับนะอึ๊บดูนะ หลวงพ่อเขียนนะครับเนาะเห็นไหมครับพระกริ่งดีดน้ำมนต์นะครับหลวงพ่อเขียนนะครับ นี่นะครับ ก็ ดูเสร็จนะครับว่าหลวงพ่อเขียนมี เจ้าคือหลวงพ่อเขียนมีแล้วเจ้าคุณนอก็มีนะครับนะเดี๋ยวอึ๊บ ใจเย็นนะพี่นะครับเดี๋ยวผมมันขึ้นชื่อถ้ามันขึ้นรูปแล้วมันอาจจะแบบไม่ เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมจะ search เป็นของเจ้าคุณนอเลยนะครับพระกริ่งดีดน้ำมนต์นะครับเจ้าคุณนอนะครับเนาะ ใจเย็นๆนะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยว จะได้แบบ เข้าใจนะครับ พอดีขึ้นรูปแล้วมัน ดีดน้ำมนต์นะ เจ้าคุณนอนะ เมื่อกี้ก็ดูของหลวงพ่อเขียนไปแล้วนะครับก็จะได้ดูเจ้าคุณนอนะครับว่านะ พิมพ์เขานะครับเนาะพิมพ์เขา เหมือนกันนะครับมันก็เหมือนจริงๆแหละแต่มันมีจุดต่างนะครับนะที่ผมจะให้ดูเห็นไหมครับเหมือนกันไหมครับ นะครับแต่อันเนี้ยเล่นเป็นปี13นะครับเนาะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเหมือนกันเลย นะครับเดี๋ยว หารูปที่ดูง่ายๆนะครับเดี๋ยว อันนี้ก็ดูง่ายนะครับ นี่นะคุณพี่นะดูนะครับอึ๊บ นี่นะเห็นไหมครับเหมือนกันไหมครับ นะแต่ติ่งข้างหลังเขาไม่มีนะครับเนาะ เห็นไหมครับ แต่พิมพ์เหมือนกันเลยนะครับเนาะเลข9เห็นไหมครับนะครับอันนี้แหละครับนะเดี๋ยวอันนี้เป็นของ เจ้าคุณนอนะครับเนาะวัดวังกระโจมพิมพ์ใหญ่2513นะครับอันนี้คือการเล่นนะอันนี้นะครับเนาะผมจะมาแยกความต่างเลยนะครับเนาะ ความต่างนะครับของ ของเจ้าคุณนอกับนะครับของหลวงพ่อเขียนนะครับนี่นะจะเป็นด้านตูดนะครับนะ คือหลวงพ่อเขียนจะสร้างแบบหล่อโบราณนะครับนะเขาไม่มีกิ่งนะครับนะ เรียกว่าพระกิ่งแต่ไม่มีกิ่งนะครับหล่อโบราณแบบก้านช่อนะครับตะไบอย่างนี้นะเป็นนี้นะ เป็นตะไบนะครับ ปีอันนี้ปี2516เอ้ย2506นะครับสร้างแค่400องค์นะวันนี้นะครับถือว่าหายากนะครับ ของท่านนะครับนะเห็นไหมครับตะไบเก่านะครับคือสร้างแบบโบราณนะครับตะไบก็หยาบเก่านะครับเนี่ยหล่อแบบก้านช่อไหมครับ เห็นไหมครับ นะครับอันนี้คือของหลวงพ่อเขียนนะครับแล้วดูของหลวงเจ้าคุณของเจ้าคุณนอนะครับนะเห็นไหมครับ เขาจะอุดกิ่งเพื่อนพี่ นี่แหละครับความต่างนะครับของสองหลวงพ่อนี้นะครับนะครับจะอุดกิ่งกับ เป็นพระกิ่งตายนะพี่นะคือไม่อุดกิ่งนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะอันนี้ก็คือ ความต่างนะครับเดี๋ยว เรามาชมเนื้อหากันนะครับเนาะ ว่า จะได้แบบ เนื้อหากันนะพี่เดี๋ยว ก็ก่อนนะครับก่อนจะไปชมเนื้อหานะครับเอา คร่าวๆนะพี่นะครับเอาประวัติคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับคนที่ จะได้ไม่ต้องไปหาข้อมูลต่อนะครับจะได้แบบ นะเหมือนเราดูหนังอ่ะพี่นะก็ต้องมีเกริ่นเรื่องราวนะครับน้องพระเอกโตมายังไงนางเอกโตมายังไงอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่แบบ จะมานั่งชี้ๆจิ้มๆนะครับจะได้เข้าใจไปในคลิปเดียวนะครับไม่ต้องไปนั่ง search หาข้อมูลอะไรต่อนะครับเนาะนะครับก็มานะครับเนาะประวัตินะครับนะพระกริ่งหลวงพ่อเขียนนะครับวัดสำนักขุนเณรนะครับพิจิตรนะครับเนาะ เป็นพระกริ่งรุ่นแรกนะครับและรุ่นเดียวของหลวงพ่อนะครับเนาะจัดสร้างโดยนะครับหมอแดงนะครับและมหาชั้นนะครับ สร้างแบบหล่อโบราณนะครับตัดช่อนะครับจึงมีเดือยนะครับไม่มีอุดกิ่งนะครับเนาะอันนี้เขาก็บอกอยู่แล้วนะครับประวัตินะครับเนาะ เป็นพระกิ่งตันนะครับสร้างปี2506นะครับผมนะเป็นพิมพ์ดีดน้ำมนต์นะครับ คือสร้างแบบช่อนะพี่นะสร้างแค่40ช่อนะครับนะช่อละ10องค์นะครับ พระประมาณ400องค์นะครับคุณพี่นะ หลวงพ่อเขียนปลุกเสกให้3วัน3คืนนะครับตอนเททองนะครับเนาะ หลวงพ่อเขียนท่านก็เมตตาจับสายสิญจน์อธิษฐานจิตให้นะครับคือเสกตั้งแต่เททองกันเลยนะครับ ในตอนที่เททองนะครับจึงนับได้ว่าเป็นพระที่เปี่ยมล้นด้วยพุทธคุณและพุทธศาสนามีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครชัดเจนนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับอึ๊บนี่นะก็ดูนะครับ ก็ หลวงพ่อเขียนเนี่ยนะครับท่านเป็นพระเก่งนะครับเนาะท่านเป็นพระเก่งอีกรูปหนึ่งนะครับท่านจะเป็น สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับท่านอายุยืนยาวนะครับนะท่านเป็นเกจิที่อายุยืนยาวอีกรูปหนึ่งนะครับ ท่านจะมี สหธรรมิกที่สนิทสนิทกันนะครับเวลาแบบไปเสกพระก็จะไปด้วยกันก็จะมีหลวงพ่อทบนะครับเนาะ หลวงพ่อทบหลวงพ่อเขียนแล้วก็หลวงพ่อเดิมนะครับเนาะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนี่ยนะจะไปแบบแล้วก็มีอีกรูปหนึ่งนะครับที่ไปด้วยกัน จำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะครับนะ จะมีแบบ เนี่ยจะมี 4-5 รูปเนี่ยที่ท่านแบบสนิทกันนะครับผมนึกชื่อไม่ออกนะครับ นี่นะครับนำมาลงกล้องนะครับผม นี่นะครับ2506อ่ะเพื่อนๆดูก็ดูนะครับนะเห็นไหมครับ ดูนะครับเนาะ สาแดงอย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับเนาะ06ก็มีความเก่านะครับ60 ปีนะครับผม นี่นะครับ นี่นะ ข้างหลังเลข9นะครับเนาะมีเม็ดนะครับอันนี้ดินตามในซอกแคนนะครับเนาะ ดินขี้เบ้านะครับก็อย่างที่บอกนะหล่อโบราณนะครับเนาะหล่อก้านช่อนะครับ นะครับ ก็ดูเนื้อหากันแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เนี่ยความต่างนะครับนะนี่ ของเจ้าคุณนอไอ้ของหลวงพ่อเขียนนะครับจะหล่อแบบโบราณนะครับหล่อก้านช่อตะไบนะครับไม่อุดกิ่งนะครับ ของเจ้าคุณนอจะอุดกิ่งนะครับผมนะของเจ้าคุณนอปี13นะครับอันนี้ปี06นะครับ ผมว่าของเจ้าคุณนอเนี่ยน่าจะล้อพิมพ์นะครับเนาะนะครับ เพราะเจ้าคุณนอท่านไม่นิยมสร้างพระนะผมบอกตรงๆนะครับท่านเป็นพระสายปฏิบัตินะครับท่านไม่นิยมสร้างพระนะครับ พระท่านส่วนมากจะมีคนสร้างและเอามาให้ท่านเสกนะครับเนาะ เอามาให้ท่านอธิษฐานจิตนะครับประมาณนั้นนะครับเนาะ เนี่ยดูนะครับเนาะ ก็นะครับหล่อโบราณเห็นไหมครับขนาดรอยตะไบยังตะไบหยาบตะไบเก่านะครับเนาะนะครับเน้นแบบตามพิธีโบราณเลยนะครับตั้งแต่การสร้างการ แต่งเลยนะคุณวีนะดูนะครับเนาะ นี่นะครับการชอนะครับ นี่นะครับผม สร้างน้อยนะครับเนาะนะครับถือว่าหายากนะคุณพี่นะครับ ดูอีกทีนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ก็ นี่นะครับหน้า หลัง ก้นนะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับโอ้วันนี้งานเยอะครับโอ้โห ก็เลยมาแต่เช้าหน่อยนะครับไปกินกาแฟอะไรแล้วล่ะก็มาทำคลิปก่อนเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วกินข้าวแล้ววิ่งงานนะครับ ก็พอดีไอ้นี่หน่อยเพื่อนๆนะเด็กปิดเทอมนะครับแล้วก็วิ่งงานก็ไหลไปได้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องซีเรียสว่าต้องวนกลับมารับเด็กตอน บ่าย 3นะครับเนาะก็ เลยแบบ ออกได้ปกตินั่นแหละแต่มันดีหน่อยที่ว่ามันไม่ต้องห่วงเรื่อง มารับเด็กนะครับเนาะไม่ต้องวนกลับมารับเด็กนะครับก็ ไปเรื่อยๆไม่ต้องซีเรียสนะครับบางทีก็โหงานเยอะๆบางทีก็ต้องเหยียบเหมือนกันนะรถนะพี่นะครับกลัวไม่ทันนะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ หลายๆท่านนะครับที่ รับชมกันจนจบนะครับนะก็มีหลายๆท่านแบบ เนาะเดี๋ยวเขาใส่ใจเรานะครับก็ต้องขอบคุณนะครับแล้วบางทีแบบคลิปผมตัดนะครับขนาดคลิปตัดช่วงท้ายๆนะครับบางทีมันยาวไปอย่างเงี้ยผมตัดหรือไม่ก็ไอ้โทรศัพท์อะ โทรศัพท์มันเต็มมันตัดเองนะครับเขาก็แบบเขาเม้นในไลน์นะครับว่าคลิปตัดอะไรต้องขอขอบคุณมากนะวันนี้นะครับที่รับชมกันโอ้โห จนจบแล้วก็แบบกระทั่งแบบ ใส่ใจแบบ เรื่องแบบคือมันเป็นผิดพลาดการไอ้นี่เล็กๆน้อยๆนะครับต้องขอบคุณมากนะครับผมนะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับเนาะก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเนาะ ไว้ชมพระส่องพระศึกษาพระด้วยกันนะครับเนาะ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ